ละครสั้นเรื่อง ครูใจดี vs ครูใจร้าย ไปรับชมกันเลย เฮ้ยพี่ขับเร็วๆหน่อย <gasps> อะไรนะ ตอนนี้เราจะไปโรงเรียนสายแล้ว วันนี้ครูอะไรจะมาสอนเนี่ย ครูสมชายหรือครูวาวาจะมาสอนเนี่ย ถ้าโดนครูสมชายโดนตีก็ลายแน่ๆ โอ้โห ครูใจดี ป่ะ เฮ้ยนี่มัน สิบโมงแล้ว เขาเข้าแถวตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง จนตอนนี้สิบโมงแปดนาทีแล้วอะ จะบ้าตาย หวังว่ามันจะไม่ใช่ครูสมชายนะ ครูว่าว่า แล้วไป รอดเว้ยรอดเว้ย อย่าปั่นเข้าไปนะ สวัสดีครับคุณครู อ้าวนี่ทำไมพวกเธอมาสายล่ะ ผมขอโทษครับ โอเคที่หลังก็อย่ามาสายอีกนะเข้าใจไหม ครับไปไปเข้าแถวกับเพื่อน ครับ <laughs> โอเคโอเคเข้าครบแล้วมาเคารพธงชาติ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่รวมรวมหนู
ดูแถวไม้
ราชวัง คีไทยนี่รักสงบ
สงบ
แต่รบไม่ขาด เอกราชจะ
ไม่ให้
ให้ไทยคงคี
คี
สละเลือด
เลือ ถูกหยาดเป็นทาสพี่
ทะเลประเทศไทยทวีไม่ใช่ชยทวีไม่ใช่ชโย เก่งมาก โอเค เข้าห้องเรียนได้ ครูใจร้ายเมื่อมาสาย นี่ เมื่อไหร่ยายสองคนนั้นจะมาฮะ ไหน ตอบฉันมา ว่าสองคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ เข้ารับช่องชาติไปนานละ ยังไม่มา เดี๋ยวเจอดีแน่ เธอแน่ใจนะว่าวันเนี้ยครูวาวาอีกอะ แน่ใจสิ เราไปสายก็ได้ครูไม่ว่า ถ้าเป็นครูสมชายขึ้นมาล่ะ เราไม่รอดแน่ โห วันเนี้ย เตียง เอ๊ะ วันนี้ ครูวาหยุด <gasps> ครูชายจะมาสอนแทนเหรอเนี่ย ไม่ ไม่น่าเลยเรา โอ้ยมาสายอีกแล้ว ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว กลับบ้านเลยได้ไหม แต่ยังไงก็ต้องไปเคลียร์งานค้างอีกโอ้ยไม่อยากไปเลย พี่หนูก็กลัว โดนตีแน่เลยอะ แต่ถ้าพี่ชาก็ยิ่งโดนหลายทีสายเท่าไหร่ก็ตีเท่านั้นแหละ จริงเหรอ ต้องรีบหน่อย เขากำลังทำอะไร ก๊กก๊ก นี่ใครจะรู้บ้าง ว่า สองคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ โอ๊ยเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย มันจะมาเลยตอนนี้วะเนี่ยโอ๊ยเนอะ เธอจังหวะดี ครูไปห้องน้ำ นี่เพื่อนๆเรามาวางแผนกันนะเธอบอกว่าฉันอะแอบอยู่ในห้องฉันกำลังทำงานค้างบอกกับครูสมชายนะไม่งั้นฉันโดนตีแน่โอเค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  เร็ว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 โมเดลเร็วเร็วโมเดล รีบหน่อยรีบหน่อย เดี๋ยวเอาจักรยานไปซ่อนก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง เธอไปเข้าแถวดิ เดี๋ยวฉันจัดการจะเอาจักรยานไปซ่อนเอง รีบๆเก็บหน่อย โมเดล เธอดูวี่แววนะ เธออยู่ในห้องนี้ใช่ไหม โอเค ก้มไว้ก้มไว้ มาแอบตรงผนังหน่อย ไม่งั้นโดนครูด่า อย่าให้รู้นะว่าสองคนนั้นนะไปไหน ยังไม่มาอีกเหรอ นี่ใครเห็นสองคนนั้นบ้างฮะ อืมเขามาตั้งนานแล้วนะคะคุณครู จริงเหรอ ใช่ค่ะเขามาตั้งนานแล้ว แต่เขาอยู่ในห้อง อ๋อไหน อยู่ในห้องจริงเหรอ นี่โอเค แล้วเธอไม่ไปเข้าแถวกับเพื่อนเขาเหรอฮะเฮ้ยเจ้ย แล้วทำไมเธอไม่ไปเข้าแถวฮะไปเข้าแถวเดี๋ยวนี้เลย ไอเราก็คิดว่ามาสายไม่งั้นโดนแน่ ครูใจดีสอนว่ายน้ำ นี่เด็กพวกนี้ที่ใส่ชุดนักเรียนนะจ๊ะไม่ต้องเรียนว่ายน้ำนะไปเรียนในห้องเรียนเปิดแอร์แล้วก็ไปทบทวนคำศัพท์ เอ บี ซี ท่องคำศัพท์ให้ได้ด้วยนะจ๊ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเลื่อนก็ได้จ้ะ โอเคสำหรับสองคนนี้นะ เดี๋ยวจะไปเรียนในห้องไปเรียนตรงสระว่ายน้ำตรงนั้นนะจ๊ะไป ครับ ค่ะ ไป เดินตามคุณครูมานะจ๊ะ ขึ้นบันไดดีๆนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวตกบันได โอเค อยู่บนนี้กันก่อน มา เดี๋ยวอันนี้สระมันตื้นเกินไปเดี๋ยวไปอีกสระหนึ่งก็ได้จ้ะ ไปเดี๋ยวไปอีกสระหนึ่งก็ได้นะ มาถึงอีกสระหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวครูว่ายน้ำให้ดูก่อนท่าฟรีสไตล์นะจ๊ะดูนะ โอเคมองตามองดูครูนะจ๊ะ มา เดี๋ยวครูเลนหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะกลับมาจ้ะ ไป ค่อยๆนะจ๊ะ นี่จ้า ฟรีสไตล์แบบ เท่ โอเค ประมาณนี้ได้ไหมจ๊ะ ตรงนี้แบบถ้าหนูไม่ไหวหนูก็เกาะขอบสระแล้วขึ้นมาได้เลย ทำได้หรือยัง ลองทำซิโมเดล โอเคค่ะคุณครู จะแหวบ อืออือ
อุ๊ยเอ้ย
โอ๊ย เอาใหม่หนูทำไม่เก่ง โอเคจ้าไม่เป็นไร ไปเลย นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ
เก่งมากเลย
สำหรับหนูอะ ว่ามันไม่ค่อยขยับเลยนะครู
บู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 
หายใจไม่ออก นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ความเก่งกาจ ผมจะกลับมาให้ดูเลย วู้ ผมจะพยายามนะ ไม่ไหวแล้วอะแค่นี้ หนูดูพี่อยู่ ฉันจะพยายาม ไป ไปต่อ ไม่ไหวแล้ว คุณครูครับ ผมพวกผมขอเล่นเลยได้ไหมครับ ได้จ้าโอเคเดี๋ยวครูไปเอาลูกบอลให้นะ โอเคครับ ครูเทลูกบอลให้แล้วหวังว่าแค่นี้คงจะพอนะ เชิญเล่นได้ตามสบายเลยจ้ะ เดี๋ยวคุณครูนั่งอยู่แถวนี้ โอเค คุณครูใจดีจังเลยเนาะใช่พี่ใจดีไม่เหมือนครูสมชายใจร้ายใจร้าย จริง เรามาเล่นกันเถอะ ว้าว โอ้โหดูลูกบอลสิ อืมฉันเตะลูกบอลในน้ำได้ด้วยนะ พี่ทำไงอะ ไป เราสามารถเดินตรงนี้ได้ เรามาวิ่งไล่จับในน้ำกัน พี่เป็นนะ <laughs> สนุกจังเลย ฉันจะจับเธอได้แล้วอีกนิดเดียว <laughs> พี่จับหนูไม่ได้หรอก หนูขึ้นแล้วนะ พี่ขึ้นได้ไหม โอเค ครูใจร้าย เน่ หยุดเล่นกันได้ยังฮะ ถึงเวลาเล่นน้ำแล้ววิ่งไม่เล่นดีกว่า เธอต้องมาสอบ สอบเก็บคะแนน สิบคะแนน เธอสอบไม่ได้ต้องสอบใหม่เรื่อยๆใครเริ่มก่อนมา ก็คือเธอต้อง ดำน้ำไปนานๆ นานไปถึงขอบสระโดยห้ามลุกขึ้นมาหายใจ เธอต้องทำให้ได้เพราะฉันเคยสอนเธอมาหลายหนหลายครั้งแล้ว เพราะเธอต้องทำให้ได้ ถ้าเธอทำไม่ได้ ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ เพราะฉันเคยสอนเธอแล้ว ห้ามออกนอกเลนเด็ดขาด อย่างนี้ถือว่าผ่าน ถ้าเธอออกนอกเลน เธอจะถูกปรับให้ตกทันที และเธอไม่มีสิทธิ์ไปจับขาจับแขนจับคนอื่นในน้ำเด็ดขาด โอเค หนูเริ่มก่อนก็ได้ ไป พร้อมไปเลย เร็วๆนะ ไกลชะมัด เฮ้ยทำไมครูใจร้ายเฮ้ยเกือบออกนอกเลนเกือบออกนอกเลน เฮ้ยไม่งั้นโดนสอบตกแน่ ถ้าออกนอกเลนนะโดนด่ายับอะ ไม่ไหวแล้ว ต้องผ่านอย่างเดียวหรอในเกมนี้อะไรก็ไม่รู้ อีกนิดเดียวเท่านั้น นิดเดียว มันจะถึงแล้วไม่ไหวแล้วนะแต่มันก็อีกนิดเดียวไม่ไหว โอ้ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ผ่านเก่งมาก เก่งจริงๆเลยนะ หายใจไม่ออก ต่อไป ตาเธอแล้วแม็กเกอร์ เออ เอิมโอ๊ยโอ๊ยคันตัวจังเลยไปอาบน้ำก่อนนะ ระหว่างนี้ฉันจะดูเธออยู่ข้างล่างนะ ไม่อาบหรอกน้ำอ่ะ เออโมเดลฉันไม่อยากว่ายน้ำอ่ะ ตายแบบนี้ไปได้ไหม โอ้เขาดูข้างล่างเหรอ โอ้ my god เขาดูข้างล่างด้วยโอ้ my god แต่ถ้าผ่านจากตรงนี้ไป เขาก็คงไม่เห็นเราแล้ว โอเค เริ่มได้ดี ฉันจะดูเธออยู่นะ โอ้ดีนะเขาสิ้นสุดแค่ทางตรงนั้นนะ ไม่งั้นไม่มีทางรอดอะ โมเดลเธอผ่านได้ไงอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคโอเค ขึ้น โอเค แล้วก็ไต่เลย เรานี่มันชั่วร้ายจริงๆ โอเค ทำไมไม่เห็นเลย น่าจะไปถึงแล้วไหนไปดูสิ น่าจะไปถึงแล้วแหละ เด็กสมัยนี้ เก่งเก่งเหลือเกิน ผมถึงแล้วครับ โอเคถึงแล้วดีมากได้สิบคะแนนทุกคนเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของวาด้วยนะคะ ทุกคนชอบครูใจดีหรือครูใจร้ายมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกใต้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ